คนในวงการรู้จักผมก็ที่โรงเรียนปทุมคงคาครับบอลเจ็ดสีก็เป็นฝาแฝดเมืองไทยรายการระดับมัธยมเล่นด้วยกันเข้าขากันเขาเรียกว่าแฝดนรกครับก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกที่ได้ติดไป Futsal โลกครับลงสนามนัดแรกก็ยิงประตูแรกให้ทีมชาติได้ครับความใฝ่ฝันของผมคืออยากออกไปเล่นลีกต่างประเทศผมได้ไปเล่นที่คาซัคสถานอินโดนีเซียพม่าเถื่อนมากเลย คนในวงการรู้จักผมก็น่าจะเป็นช่วงที่ผมเข้าเรียนมัธยมที่โรงเรียนปทุมคงคาครับ จากรายการเจเพสครับบอลบอลเจ็ดสีครับนะครับที่ดังที่สุดครับอายุสิบเจ็ดครับ ก็ปทุมคงคามีฝาแฝดก็เป็นฝาแฝดเมืองไทย ครั้งแรกที่เห็นใน รายการระดับมัธยมครับที่น่ารู้จักครับทักษะการเล่น ที่แบบเล่นด้วยกันเข้าขากัน แบบคนน่าจะรู้ครับเขาเรียกว่าแฝดนรกครับจบมสามที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์แถวดินแดงครับแล้วผมก็ไปคัดที่โรงเรียนปทุมคงคาแต่คัดฟุตบอลนะครับ คัดฟุตบอลใหญ่แล้วผมก็ติด แต่ว่าพี่ชายผมที่เป็นแฝดยังไม่ติดช่วงหลังจะจะเล่นฟุตบอลใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นครับจะเล่นส่วนมากเล่น Futsal มากกว่าครับเริ่มแรกก็ เล่นฟุตบอลมาก่อนแล้วก็มาก็มีเดินสายผมก็เดินสายเล่น Futsal แต่ฟุตบอลผมไม่ค่อยเดินสายนะเล่นเดินสาย Futsal แถวบ้านแถวหลายที่ครับ แล้วพอเข้ามาจริงจังก็ ช่วงเข้าเรียนปทุมคงคาครับที่คนรู้จักอันนี้ก็มีคนติดต่อทีมติดต่อไปเล่นก็คืออันนั้นก็คือจริงจังตลอดมาเลยครับก็ไม่ได้เล่นบอลใหญ่เลยก็จริงจังเรื่อง Futsal มาตลอดครับแล้วก็เรื่องเดินสายแล้วก็มีช่วงหนึ่งมีเพื่อนสันเพชรแก้วช่วยโทรมาหาผมบอกว่า บอยอยากติดทีมชาติไหมผมว่าอยากติดสิใครไม่อยากติดบ้างอะไรประมาณนั้นผมว่าบอกมีชื่อคัดทีมชาติผมก็ดีใจผมว่าโอเคคัดที่ไหนเลยก็บอกว่าไปที่ธรรมศาสตร์รังสิต โอเคครับผมก็ บอกที่บ้านว่ามีชื่อคัดทีมชาติก็จะมีแม่ที่คอยแบบว่า สอนผมบอกผมตลอดทุกอย่างให้แบบตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย โอเคพอเข้าไปคัดช่วงนั้นเป็นโค้ชกาซิโอครับ เข้าไปก็ โหเด็กใหม่ผมก็ทำอะไรไม่ถูกครับ ครั้งแรกนี่ไปแข่งชิงแชมป์อาเซียนที่นิมิบุตร ก็ มีรายชื่อติดตอนนั้นมีสิบสองคนครับแล้วก็ ไปแข่งอีกรายการก็ชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบย์ครับ เล่นทีมชาติครั้งแรกผมตื่นเต้นมาก <laughs> ก็ลงไปเล่นก็ คนดูนี่แบบเต็มสนามเสียงเชียร์เต็มสนามครับตอนแรกทำอะไรไม่ถูกครับขาสั่นอะไรแบบหมดเลยเพราะไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้ครับ ไป Futsal โลกตอนปีสองพันแปดครับ ที่บราซิลครับ ตอนนั้นโค้ชปูปิสครับก็ไปกับโหนักเตะหลายคนก็ ก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกที่ได้ติดไป Futsal โลกครับ ก็ลงสนามนัดแรกเจอสหรัฐอเมริกาครับ ก็ยิงประตูแรกให้ทีมชาติได้ครับคือเปิดเปิดร่องครับเปิดประตูแรกให้กับทีมชาติไทยครับครับเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าเราแบบ ไม่ได้แบบกลัวที่แบบว่าจะมารายการนี้แบบเราต้องกลัวอะไรประมาณนี้ครับแต่เราแบบว่าเราเราสามารถทำได้ทำให้คนเห็นได้ว่าเราเล่นได้อะไรได้ทุกอย่างครับ ก็ประทับใจในตัวเองเนี่ย ผมเริ่มเล่นลีก ทีมแรกชลบุรีบลูเวฟครับ ปี สองพันหก ครับพี่เอกพัทยาเปี่ยมคุ้มเป็นโค้ชครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของการมีลีกของประเทศไทยครั้งแรกก็ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ว่า ก็ ยังไม่มีสนามเป็นของตัวเองยังมีการจัดการที่ดีเท่าไหร่ก็ใช้สนามสนามเดียวเป็นการแข่งขันเล่นครั้งแรกก็ได้แชมป์กับชลบุรีบลูเวฟครับ ก็ได้นักเตะยอดเยี่ยม ครับผม ก็ก็ ก็เล่นมาโดยตลอดครับ อยู่ชลบุรีบลูเวฟสามปีครับ แล้วก็มาเปลี่ยนจากชลบุรีบลูเวฟเป็นทสอาแบคครับ ยังไม่ถึงจุดพีคของผมคือจุดพีคของผมคือความใฝ่ฝันของผมคืออยากออกไปเล่นลีกต่างประเทศช่วงปี สองพันแปด ที่ผมกลับจาก Futsal โลกที่บราซิลครับผมได้ไปเล่นที่คาซัคสถานครับ ก็มีพี่เอกสมคิด เศรษฐกรชายชื่นตาครับเขาชวนให้ไปเล่นกับพี่ชายแล้วก็พี่โจ้เสริมพันธ์อีกคนหนึ่งครับ ก็ได้ไปครับ ก็ชีวิตการค้าแข่งในคาซัคสถานก็อากาศเขาหนาวอากาศติดลบ คือไปซ้อมก็ต้องใส่ชุดแบบหนาๆใส่แบบมีหิมะตกอะไรเงี้ยครับเข้าไปปุ๊บก็ต้องวอร์มร่างกายเพื่อให้สภาพเราซ้อมได้อะไรได้ครับมันก็ลำบากครับแล้วก็ภาษาด้วยครับเรื่องภาษาด้วยผมตอนนั้นผมยังภาษาผมยังไม่ได้เลยยังไม่เป็นเลยครับยังพูดไม่รู้เรื่องเลยครับเรื่องอาหารกินก็กินได้ครับแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับส่วนมากกินแต่ไก่อะไรสปาเกตตี้อะไรเงี้ยแล้วก็ข้าวกับไก่อะไรประมาณไก่ทอดอะไรประมาณเนี้ยเพราะอย่างอื่นมันจะเป็นแบบ อาหารทางบ้านเขาครับความแตกต่างของทางบ้านเขาเขาจริงจังมากครับคือแบบไม่ได้มีแบบเวลาคุณซ้อมคุณต้องซ้อมจริงจัง เรื่องในในในสนามกับนอกสนามต่างกันครับ นอกสนามคุณเฮฮาอะไรได้ตลกได้แต่ในสนามคุณต้องจริงจังอย่างเดียวครับ เกมการแข่งขันคุณมาเล่นมาอะไรไม่ได้ ผิดพลาดได้แต่ว่าต้องผิดพลาดให้น้อยที่สุดผมว่าไม่ไม่ห่างกันมากครับแต่จะ ห่างกันแค่ ทีมตัวผู้เล่นของแต่ละทีมครับถ้าตัวผู้เล่นของเรากับของเขาอย่างชลบุรีกับของเขาผมว่าสูสีครับ ระบบการจัดการระบบของเขาครับก็ ก็คล้ายๆบ้านเรานะครับแต่ว่าเรื่องระบบการเล่นจะแบบแตกต่างกันไปครับก็ระยะ สองถึงสาม เดือนที่คาซัคสถานก็ ให้ประสบการณ์เราเยอะมากครับ ในการในการที่เราใช้ชีวิต อยู่ในต่างแดนแล้วก็ การฝึกซ้อมที่แบบว่าในเมืองไทยเราบางสิ่งบางอย่างเราซ้อมเราไม่ได้เต็มที่ไม่ได้แบบอะไรเงี้ยไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยแต่ว่าของของเขาคือแบบจริงจังคือแบบคือต้องเต็มที่ทุกอย่างครับ ก็ที่อินโดนีเซียคือครั้งแรก อ่ะเริ่มต้นที่ผมไปซีเกม ที่อินโดนีเซียแล้วจะมีคนดูแลทีมของทีมชาติไทยครับชื่ออิกะเขาก็ดูแลทีมพอผมกลับจากซีเกมปุ๊บเขาก็ติดต่อมาทางผม ก็ถามว่า ให้มาเล่นเหมือนเหมือนทัวร์นาเมนต์ยังไม่ยังไม่ยังไม่ใช่ลีกครับ ให้มาเล่นทัวร์นาเมนต์คือต้องการผมกับพี่ชายผมก็ตอบตกลงไปเล่นครับเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆสั้นๆประมาณที่เหมือนเหมือนเดินสายบ้านเราครับพี่บัวพันธ์วัฒนทาไป แล้วก็มีอาเดโนเป็นคนบราซิลที่เคยเล่นทอสอแบกก็ไปก็ได้แชมป์ครับ ได้แชมป์กลับมาปุ๊บผมก็ไปเล่นที่ ศรีสะเกษ เล่นศรีสะเกษอยู่ปีหนึ่งครับ พอจบจากศรีสะเกษปุ๊บ เขาก็ติดต่อผมมาอีกทีนึง ให้ไปเล่นทัวร์นาเมนต์เล็กๆเป็นสี่เส้าจะมีบาร์เซโลนามีอินโดนีเซีย มีการท่าเรือ แล้วก็ของมาเลเซียครับผมก็ไประยะสั้นครับพอกลับจากนั้นปุ๊บ เขาก็บอกว่าเขาจะติดต่อมาอีกทีเพื่อให้ไปเล่นลีก อันนี้เขาติดต่อมาเลยครับผมก็ให้คุยกับพี่ชายผมเลยเพราะพี่ชายผมคุยอังกฤษเก่งเขาเรียนภาษามาครับ เขาก็คุยคุยตกลงตอบตกลงไป ได้ไปเล่นที่นู่นครับ ระยะเวลาผมไปอยู่ที่นู่นระยะเวลาห้าเดือนเขาจะแข่งประมาณสามเดือนครับจบ แต่ผมไปก่อนสองเดือนอย่างลีกบ้านเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะครับลีกบ้านเขาคือ เขาจะแบ่งเป็นสองสาย สายละแปดทีม แปดทีมนี้ไปเตะอีกสองเมืองแปดทีมนี้จะไปเตะอีกสองเมือง คือเจอกันหมด เมืองนี้นัดเมืองนี้เตะเจอกันหมด เจ็ดนัด ทุกวัน ไม่มีวันไม่มีวันหยุดตอนที่ผมไปนะครับห้าปีที่ผ่านมาที่ผมไป แล้วก็ย้ายไปอีกเมืองหนึ่ง ก็ไปเตะเจ็ดนัด แล้วก็เอาที่หนึ่งที่สองของแต่ละสายเข้ามาเตะรอบรอง แล้วก็รอบชิงครับระบบการเล่นของเขาคือเขาจะใช้การเลี้ยงเป็นส่วนใหญ่ครับไม่มีขอบวง cover อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมอ่ะเวลาผมลงไปเล่นผมจะบอกโค้ชว่าถ้าผมลงไปเล่นผมต้องการรับแบบว่าเป็นโซนเป็น cover นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ลงไปเล่นก็ตามที่คุณเล่นเพราะผมชอบในการที่ cover เวลาเล่นครับก็จะมีชุดที่ผมลงไปเล่นคือจะรู้กันคือเขาจะแบบว่า press ก็คือ press เขาจะเปลี่ยนปล่อยตลอดแต่ถ้าเกิดว่าชุดที่เขาลงไปเล่นเขาจะตามคู่ตลอดครับเรื่องแฟนบอลนะครับแฟนบอลโหน่าจะเถื่อนมากเลย <laughs> ตะโกนด่าคือผมก็เข้าใจ ว่าเขาด่าแหละแต่ผมไม่รู้ภาษาเขาด่าว่าอะไรนะก็แล้วก็มีตีกันด้วยครับแต่ผมอยู่ข้างนอกแล้วครับเพราะผมรอรับรอรับอันดับสามผมได้ที่สามครับก็น่าตีกันก็ คนก็ออกมาเต็มตำรวจตำรวจก็เต็มอะไรประมาณนี้ครับก็อันนั้นก็คือดุกว่าดุดันกว่าของของสุราษฎร์สุราษฎร์คือแบบว่าพอเสร็จปุ๊บที่เขาเชียร์เสร็จปุ๊บเขาก็มาแบบโอเคก็คือจับมือกันอะไรเงี้ยเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยการอยู่การกินก็คือผมจะอยู่เป็นเป็นเหมือนคอนโดครับอยู่ส่วนตัวกับพี่ชายแต่เวลาไปกินอาหารก็คือไปกินข้าวไปกินอะไรก็ไปกินกับทีม เวลาใช้เวลาไปซ้อมก็ไปซ้อมกับทีมจะมีรถรับส่งตลอดครับเวลาไปไหนมาไหนครับ ก็อยู่สบายกินได้สบายก็คือเขาก็ถามเราตลอดว่าต้องการกินอะไรแต่คืออาหารอินโดนีเซียก็คล้ายๆกับบ้านเราครับแต่แค่เป็นอิสลามครับไม่มีหมูอย่างเดียวครับ ก็ได้ที่สามก็คือว่าประสบความสำเร็จที่สุดครับ ก็คิดว่าแล้วอายุเยอะขนาดนั้นผมก็อายุสามสิบกว่าตอนนั้น ก็ไม่คิดว่าจะได้ไปเล่นที่ต่างประเทศ แล้วได้ไปคว้าอันดับสามมาก็คือว่าผมคิดว่าน่าจะแบบ ไม่มีที่ไหนที่จะออกไปเล่นที่ต่างประเทศแล้วครับน่าจะหยุดที่แค่อินโดนีเซียครับ เพราะว่าอายุเราก็เยอะแล้วครับก็คงไม่ได้ไปไหนแน่นอนก็คงเล่นอยู่ในไทยครับ ก็จบจากนั้นก็มีเมื่อปีที่แล้วครับก็จะมีนักเตะของทางพม่ามาทดสอบฝีเท้าที่สุราษฎร์ครับแล้วเขาก็อยู่ได้ประมาณเล็กหนึ่งครับแล้วเขากลับพม่าไป แล้วผมก็ ก็แข่งลีกจบปุ๊บก็แข่งจบ เอฟ เอ มี เอฟ เอ ครับจบปุ๊บ ก็ คิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อนักเตะทางพม่าก็ติดต่อผมมาครับว่า อยากไป เที่ยวพม่าไหมเคยไปหรือยังอะไรหมอไม่เคยไปเขาบอกว่าเขาต้องการให้ไปเล่นลีกที่พม่าผมก็ถามว่าจริงหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาบอกจริงๆเขาบอกให้ไปรีบเขาเนี่ยโอเคผมก็ ตอบตกลงและทาง พี่อ้วนผู้จัดการทีมก็มาบอกผมว่าทาง พม่าเขาติดต่อไปแล้วว่าต้องการผมไปเล่น โอเคผมก็ตอบตกลงไปครับก็เลยก็เลยได้ไปครับไปสัญญายืมตัวครับไปเล่นลีกเลยครับเล่นที่มาเล่นลีกครับ ลีกของเขาต่างกับลีกบ้านเราเยอะมากครับก็เหมือนลีกตอนนี้ลีกบ้านเขาก็เหมือนลีกบ้านเราเมื่อตอนเริ่มต้น ที่มีการแข่งขันลีกครับผมก็ ใช้สนามกลางแข่งขัน ก็ทีมที่แข่งต่อก็คือว่ามารอก็จะออกไปวอร์มข้างนอกสนามพอถึงเวลาก็เข้ามาวอร์มในสนามประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีประมาณนี้แล้วก็ลงแข่งครับผม พม่ามีสิบสองทีมครับอย่างแรกที่ผมไปคือผมก็ไปหาประสบการณ์ด้วยว่าทางพม่าเขาการเล่นเป็นยังไงการใช้ชีวิตอยู่ยังไง ก็คือผมไปปุ๊บก็เห็นผมก็เห็นเขาการซ้อมเขาอะไรอย่างนี้ ก็จะคล้ายกับอินโดนีเซียครับ คือบอลจะเลี้ยง จะให้ตามคู่ตามตัวอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมก็เลยไปบอกเขาว่า เมื่อก่อนอ่ะที่ไทยก็เล่นแบบนี้ประมาณนี้ครับแต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น cover บ้างตามคู่บ้างอะไรเงี้ยผมก็ได้บอกเขาก็ถามผมก็ได้สอนระบบเขาด้วยอะไรหลายอย่างครับการอยู่การกินก็เหมือนอินโดนีเซียเลยครับอยู่เหมือนคอนโดเลยครับอยู่สบายมากการกินก็มีจะมีเพื่อนนักเตะพม่าก็จะดูแลเราตลอด มีรถมีอะไรแบบดูแลตลอดไปไหนไปกินข้าวจะไปอะไรคือจะไปซื้อคงซื้อของจะไปเดินห้างอะไรนี้คือจะ พาเราไปตลอดทุกครั้ง นะครับ ก็ที่พม่าก็ได้แบบได้เรียนรู้ เกี่ยวกับ การทำงานของโค้ชอะไร การทำทีมของเขาครับแล้วเราก็ อนาคตเราก็ อาจจะมี เรียนโค้ชและได้ไปเป็นโค้ชที่พม่าก็ได้ครับในวันข้างหน้า เสน่ห์ของมันครับคือเรา ผมมองว่าเราได้เรียนรู้ แต่ละประเทศ ที่เราได้ไปครับ ได้ ได้เที่ยว แล้วก็รายได้นี่คือมันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วที่เราได้ได้รายได้ เยอะกว่าที่เราเล่นที่ไทยครับ ก็ได้ได้เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปศึกษาได้อะไรหลายอย่างครับสำหรับน้องๆครับผมก็จะบอกว่าทุกคนมี เป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วครับ ความฝันก็ต้องมีว่าฝันว่าจะจะมาเล่น ลีกครั้งหนึ่งในชีวิตพอเล่นลีกปุ๊บไปติดทีมชาติพอประสบความสำเร็จก็อยากไปเล่นต่างประเทศ ก็จะบอกว่าถ้ามีโอกาสไปก็คือว่า เราก็คว้าไว้ก่อนครับมันเป็น อะไรอ่ะเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรา แล้วก็เรื่องเรื่องรายได้คือเราได้รายได้คือดีอยู่แล้วครับ ก็รายได้สำหรับ มีให้กับตัวเองแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็ว่าก็คือไปครับ สำหรับผมแนะนำให้ไปเลยครับแต่ว่าการที่คุณไปคุณต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีครับอย่าไปแบบว่าไปแบบยังไงอ่ะไปเละเทะไปทำตัวไม่ดีให้เขาเห็นใช่ครับ ต้องมีเป็นมีมีวินัยมีความรับผิดชอบตัวเองสูงครับ ก็ผ่านมา สิบกว่าปีสำหรับ Futsal ลีกในบ้านเรากับแล้วก็การค้าแข้งในต่างแดน ก็คือผมสำหรับผมก็ประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วนะครับกับการใช้ชีวิตใน วงการฟุตบอลในบ้านเราแล้วก็ไปต่างแดนด้วยครับ ในวงการ Futsal ผมยังไม่คิดอะไรครับแต่ว่ามีคิดไว้เรื่องธุรกิจของตัวเองแต่ยังไม่ได้ลงทุนยังไม่ได้อะไรครับแค่คิดไว้เฉยๆครับ ก็รอจนกว่า ตัวเองเล่นไม่ไหวครับ คือแขวนรองเท้าก็คือว่าจะเริ่มลงทุนช่วงนี้ก็คือแบบว่าเล่นไปจนกว่าจะเล่นไม่ไหวเล่นคือแบบเก็บเงินเก็บรายได้เข้าตัวเองให้ได้ให้เยอะที่สุดครับ เป้าหมายผมสูงสุดก็คือผมอยากจะพาสุราษฎร์ธานีคว้าแชมป์ สักหนึ่งครั้ง แต่ว่า กับสโมสรก็ผมก็ว่าเขาก็ วางเป้าหมายไว้สูงสุดเหมือนกันครับเพราะสองปีที่ผ่านมาก็คือจบอันดับสาม แล้วก็ปีนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลง อะไรไปเยอะเปลี่ยนแปลงโค้ชนักเตะผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ กลุ่มหลังทีมตอนนี้ครับก็ น้องๆหลายคนก็บาดเจ็บ เยอะอยู่พอสมควรครับก็ทำให้การจัดตัวผู้เล่นก็ลำบากพอสมควรครับ ก็ ต้องใช้ แท็กติกใหม่แท็กติกใหม่แล้วก็วางเกมใหม่อะไรเงี้ยเพราะบางทีแบบ ชุดผู้เล่นนี้ก็ไปอยู่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้แต่ว่า กลับมาเจ็บปุ๊บก็ไม่เล่นก็ต้องเอา อีกคนนึงมาเสริมมาอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ แล้วก็ต้องแบบว่ารัดกุมให้มากขึ้นต้องมีสมาธิในเกมรับแล้วก็ ต้องมีเกมรุกให้มากขึ้นครับ เพื่อบุกทำประตูทีมฝั่งตรงข้ามครับถ้าตั้งรับอย่างเดียวก็ ไม่ได้ครับฝากน้องๆทีมให้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจให้มากกว่าเดิมครับเพราะว่า กระแสก็มาแรงเหมือนกันครับว่าทีม เปิดเปิดหัวมาดีแต่ว่าตอน สองสาม นัดที่หลังก็คือว่าไม่ดีเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้น้องแบบมุ่งมั่นตั้งใจให้แบบว่ามีความกระหายที่อยากจะเล่นที่อยากแบบว่าชนะต้องการการชนะให้มากขึ้นครับฝากถึงแฟนบอลสุราษฎร์ธานีทุกคนนะครับก็พวกเราทำงานกันหนัก พอสมควร ก็เกมกีฬามีแพ้มีชนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาก็อยากแบบให้ทุกคนช่วยกันเชียร์ส่งกำลังใจให้พวกเรา เพราะพวกเราสู้เต็มที่อยู่แล้วพวกคุณก็ พวกคุณเชียร์พวกเราเราก็ทำให้เต็มที่ครับ